มาแล้วครับพี่น้องครับหวยท่านอาจารย์อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไร เบอร์หนึ่งทางช่องครับพี่น้องครับ วันนี้แอดมินไหว้พระแล้ว ท่านอาจารย์ส่งมาแล้วเรียบร้อย งวดที่ 17 ตายสนิทครับพี่น้องครับ หลุดครับ งวดที่ 18 ท่านอาจารย์ให้นับต่อ ให้พี่น้องเข้าไปพิจารณา สวัสดีครับพี่ทุกช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ 100%ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านอาจารย์อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไร บนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวให้พี่น้องเข้าไปพิจารณามื้อนี้แอดมินสวดมนต์ไหว้พระแล้วเรียบร้อยท่านอาจารย์ส่งมา บนอย่างเดียวให้พี่น้องเข้าพิจารณาให้เดินสายกลางด้วยครับเด้อ นี่ครับพี่น้องครับเดินทางมาถึง17งวดท่านอาจารย์ให้นับ1ให้นับ1ใหม่มาถึง17งวดงวดที่17หลุดครับพี่น้องครับหลุดแล้วหลุดแล้วครับก่อนหน้านั้น FC เก่าจะรู้ดีครับ40กว่างวดหลุดท่านอาจารย์ให้นับ1ใหม่ให้นับ1ใหม่เดินทางมาถึงงวดที่17หลุดงวดที่17ครับพี่น้องครับเข้า98ตรงๆหลุดครับ งวดนี้ท่านอาจารย์บอกให้นับต่อเลยให้นับต่อเลยครับให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาลดต้นทุน12ชุดบนบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยว วิเคราะห์ไต่ตองเอาด้วยครับเด้อหวยดับไม่มีจริงหวยเด่นก็ไม่มีจริงหวยหลุดจากกองฉลากจะมีหรือไม่แอดไม่ก้าวล่วงแต่ให้พี่น้องเข้าใช้สติเยอะๆถ้าคิดว่าค่อยเชื่อท่านอาจารย์ก็ตามกันไปครับพี่น้องครับแอดมินก็เหมือนกันถ้าท่านอาจารย์ให้มาหลุดก็หลุดไปด้วยกันครับแต่ถ้ามันดับผ่าน ก็เซฟต้นทุนได้เยอะพอสมควรงวดนี้เป็นงวดที่18ท่านอาจารย์โอไม่เชื่อไม่เป็นไรเอามาดูกันว่า12ชุดบนท่านอาจารย์จะให้เราลดต้นทุนตัวไหนเอามารับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นครับพี่น้องครับเรามาย้อนกระบวนความกันจักน้อยหนึ่งครับหวยท่านอาจารย์ออกไม่เชื่อไม่เป็นไรงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2568ครับหวยห้ามลงทุนบนอย่างเดียว12ชุด งวดนี้หลุดกับผลหวยออก 898 มาตรงๆครับพี่น้องครับผิดครับผิดนะครับเด้อผิดครับ บ่แม่นถูกได้ครับผิดครับ FC ใหม่เข้ามาจะไม่รู้ที่มาที่ไปของหวยวันนี้ท่านอาจารย์ให้นับหนึ่งใหม่เดินทางมาถึง17งวดงวดที่17หลุดท่านอาจารย์ให้นับเป็นงวดที่18เลยพิจารณาเอาเด้อครับเด้อวิเคราะห์ไตร่ตรองมาดูกันว่างวดนี้ท่านอาจารย์จะหลุดหรือ ผ่าน เอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านอาจารย์อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไร วันประจำวันที่16พฤศจิกายน2568ครับวันนี้เป็นวันพระ ท่านอาจารย์ส่งมาแล้วบนอย่างเดียวห้ามลงทุนบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวงวดที่18ต่องวดเลยครับพี่น้องครับต่องวดกันไปเลยเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วย69 47 25 67 78 58 36 92 14 03 13และ10ครับพี่น้องครับนี่ครับ12ชุดตรงๆ12ชุดตรงๆพิจารณาเอาเด้อครับเด้องวดที่ผ่านมางวดที่17ตั้งแต่40กว่างวดท่านอาจารย์หลุดท่านอาจารย์ให้นับหนึ่งใหม่เดินทางมาถึง17งวดมาหลุดงวดที่17มา898ตรงๆผิดครับพี่น้องครับผิดแต่งวดนี้ท่านอาจารย์ส่งมาบอกให้นับต่อเลยให้นับต่อเลยครับเอามาเบิ่งกันว่าสถิติของท่านอาจารย์จะเดินดีต่องวดหรือไม่หรือจะหลุดเป็นงวดที่2ติดพิจารณาเอาเด้อครับเด้อเดินสายกลางดีที่สุด วิเคราะห์ไตร่ตรองท่านอาจารย์มีแนวทางของท่านดีกว่าเฮาสิไปซื้อหวยแบบสเปซสปะดีกว่าพี่น้องเฮาจะไปซื้อหวยแบบไม่มีที่มาที่ไปของหวยถามแอดมินว่าแอดมินเจ้าซื้อบอถาท่านอาจารย์ให้มา แอดมินไม่ซื้อเป็นเด็ดขาดครับถ้าท่านอาจารย์ให้หวยมาเพราะแอดมินยังเชื่อมั่นท่านอาจารย์เสมอถ้าหลุดงวดที่ผ่านมาก็กินแอดมินคือเก่าละครับเพราะว่าแอดมินจะไม่ซื้อติดเลย8998กินครับถูกกินครับพี่น้องครับแต่งวดนี้แอดมินก็หลีกเลี่ยงเหมือนเดิม12ชุดครับพี่น้องเชื่อมั่นท่านอาจารย์เบอร์หนึ่งทางช่องก็ตามกันไปครับแต่ถ้าพี่น้องคิดว่าโอ้ยมินจะบอกคอยเสมอเสมอหวยดับไม่มีจริงกองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูกและกองฉลากไม่มีหวยเด่น นั่นคือควรมีสติกับพี่น้องครับ วิเคราะห์ไตร่ตรองเดินสายกลางดีที่สุดเงินทองหายากเหลือเกินครับเศรษฐกิจไม่ดีเงินออกมากกว่าเงินเข้าพิจารณาเอาด้วยครับเด้อวิเคราะห์ไตร่ตรองการลงทุนมีความเสี่ยงเสี่ยงเบิดทุกอย่างครับพี่น้องครับแต่ท่านอาจารย์มีสูตรคำนวณของท่านท่านอาจารย์มีความเมตตาส่งมาให้แอดมินถือว่าเป็นทานท่านยังกระสร้างครับเป็นบุญบารมีเบิดอย่าที่เช่นอาทิเช่นท่านอาจารย์ส่งหวยมาก็ถือว่าเป็นทานอีกอย่างหนึ่งเราจะซื้อหรือเราจะไม่ซื้อบ่แม่นว่าตะบีตะบันเชื่ออย่างเดียวอย่าไปเห็นจังสันเด้อครับเด้อ ส่งมาเป็นทานให้แอดมินแอดมินท่านต่อให้ FC ทั้งช่องให้ FC ทั้งช่องไปท่านต่อด้วยการกดไลค์กดแชร์เอาไปให้คนที่กำลังเคว้งคว้างที่คนที่กำลังซื้อหวยแบบบ่มีที่มาที่ไปของหวยไม่มีทิศทางในการซื้อเอาไปให้เบิ่งๆครับ ตามสถิติที่ผ่านมา หลายต่อหลายงวดหรือหลายต่อหลายปีแอดมินคิดว่าท่านอาจารย์ให้ลดต้นทุนได้มากถึงมากทีเดียว พิจารณาเอาเด้อครับเด้อวิเคราะห์ไตร่ตรองเดินสายกลางดีที่สุดกับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ที่เขามารับชมกับขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆได้ดีเสมอมาฝากนี้ด้วยครับเด้อช่องน้อยๆแต่ 100% ถ้าที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนาหนึ่งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำได้รวยให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ